ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ Redmi 12 ครับ เขาเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Mi นะครับ ในคลิปนี้ผมจะนำเขามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม PUBG Mobile แล้วเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลอยู่หรือว่ากำลังสนใจเจ้า Redmi 12 อยู่นะครับ เพราะว่าเขาเป็นสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคา 5,000 ต้นๆ ที่ได้สเปคมาดีมากๆเลยเนาะ ได้แรม8 กิกครับเพื่อนๆ ได้ ROM มา 128 กิก หน้าจอใหญ่ แล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดเป็น Full HD Plus ครับ Refresh Rate เนี่ยได้มาที่ 90 Hz เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าสเปคใช้ได้เลยนะ CPU เนี่ยจะเป็นของ MediaTek Helio G88 นะครับ แบตเตอรี่ก็ 5,000 แอมป์ Type C ชาร์จไว 18 วัตต์ครับ แล้วตัวนี้ใครที่ชอบถ่ายภาพเขามีกล้องหลังมาให้ 3 เลนส์นะครับ แต่ว่าสิ่งที่พิเศษมากกว่าคนอื่นๆเลยที่ได้มาก็คือ ตัวนี้เนี่ยจะมีความเลนหลักนะ 50 ล้าน แล้วก็มีเลนส์มุมกว้างความละเอียด 8 ล้านครับผม ก็มีเลนส์มาโครความละเอียด 2 ล้าน สิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าหลายๆแบรนด์เนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ นั่นก็คือตัวเลนส์มุมกว้างเนาะ แต่ว่าตัว Redmi 12 เนี่ยเฮ้ยเขามีมาให้เราใช้งานนะครับผมก็ถือว่าโอเคมากๆครับโอเคมากๆ โอเค เข้าเกมมาได้อย่างรวดเร็วครับผม เรามาดูตั้งค่ากราฟิกหน่อยแล้วกันนะครับ ตั้งค่ากราฟิกของเขานะครับสำหรับตัว MediaTek Helio G88 ครับ ซีรีส์ G เน้นในเรื่องตัวกราฟิก เน้นในเรื่องการเล่นเกมอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราปรับมา HDR HD ไม่ได้นะครับผม ปรับได้สูงสุดที่ HD แต่ว่า frame rate เนี่ยจะ drop ลงมาที่สูง สมดุลนะ frame rate เด้งมา Ultra ให้ดี frame rate อยู่ที่ Ultra นะครับ ในการเล่นครั้งนี้ผมขออนุญาตปรับ frame rate สมดุล ผมขออนุญาตปรับกราฟิกสมดุล frame rate Ultra นะครับ สีสันสดใส 2x นะครับผมก็ถือว่าปรับตัวกราฟิกได้เยอะพอสมควรอยู่เนาะสำหรับตัว MediaTek Helio G88 นะครับ แต่ว่ามาดูกันว่า feeling ในการเล่นแล้วก็ตัว gyro จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมขอเอาโหมด ไม่จัดอันดับแล้วก็เอาแบบรถถัง <laughs> นี่สมรภูมินี้ผมชอบมากเลยนะครับโหมดรถถังนี่ ก็คือแบบโอ้โหเล่นมันมากมันมาก ลำโพงเป็นลำโพงตัวเดียวอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยแต่ว่าตัวนี้นะครับตัว แจ็ค 3.5 อยู่ด้านบนนะครับเอ้ยนี่ครับแจ็ค 3.5 อยู่ด้านบนเนาะเพื่อนๆคนไหนมีหูฟังตัวเทพตัวท็อปอยู่ก็เอามาเสียบใช้งานได้เลยนะครับผม ลำโพงถ้าถามว่าดูหนังฟังเพลงดูคอนเทนต์มันกระหึ่มไหมมันกระหึ่มนะเป็นลำโพงตัวเดียวที่เสียงเนี่ยกระหึ่มดีนะครับผมแต่ว่าถ้าได้เป็นลำโพงคู่เนี่ยจะมีมิติมากกว่านี้นะครับ ก็หน้าจอเป็นตัวกล้องเจาะรู สมาร์ทโฟนขายใน rate ราคาประมาณนี้ได้หน้าจอมาเป็นแบบนี้แล้วนะ ปกติเราจะเห็นได้ว่าปีก่อนๆเนี้ยเขาก็จะเป็นหน้าจอแบบหยดน้ำใช่ไหมครับพอมาปี 2023 กลางๆปีแล้วเนี่ยได้หน้าจอมาส่วนมากจะให้หน้าจอมาเป็นกล้องเจาะรูแล้วอยู่ในตำแหน่งตัวตรงกลางแบบนี้แล้วนะครับ ก็เป็นตำแหน่งที่ผมชอบมากๆเลย โอเคครับผม เตรียมพร้อมเราเตรียมพร้อม พูดติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆ มาโอเคอยู่บนเครื่องบินแล้วครับผม เครื่องบินก็เนียนลื่น smooth ดีครับ ขออนุญาตปิดลำโพงแล้วกันโอ้โหมีแต่คนไทยโดนด่าแน่นอน ตามผมเหรอ เอาตรงไหนดีล่ะ ไม่เอาไม่ให้ตาม ส่งมอบให้คนอื่นแล้วกันเรา ลงตรงไหนดี ลงกากัดแล้วกันเรา กัดก้าลงกากัดโอ้โหกัดก้า ลงตรงนี้แล้วกันเรา มาสิ ดูครับดูตาเล็กเนียน smooth ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตัวกราฟิกเขาปรับได้สูงเนาะอันนี้คือข้อได้เปรียบเลยนะ กราฟิกปรับได้สูงมากความร้อนเป็นยังไงบ้างตามขอบอุ่นๆมือมาแล้วนะครับความร้อน มีอุ่นๆมือมาแล้ว นี่ครับดูตาเล็ก โอเคเรียบร้อยครับผมกางร่มแล้ว ต้องรีบเก็บตังค์ซื้อของเรา อยากได้อะไรก็เก็บตังค์เยอะๆแล้ววิ่งไปร้านขายของเอานะไม่ต้องฟาร์มให้เหนื่อย ถ้าฟาร์มมาแล้วโดนยิงตายโดนเขาแย่งไปก็เสียดายครับเสียดายโอ้โหผมได้ RPG แล้วครับมา เดี๋ยวต้องเก็บไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเราถือวิ่งแบบนี้มีลั่นแน่นอนแล้ว RPG เนี่ยลั่นไม่เหมือนปืนลั่นนะไม่เหมือนปืนปกติลั่นนะครับ ถ้าปืนปกติลั่นมันไม่อันตรายใช่ไหมแต่ RPG เนี่ยลั่นแล้วโอ้โห โดนตัวเองตายครับพี่น้อง ดีนะไม่มีคนลงกับผม ตัวการแสดงผลเป็นยังไงบ้างความละเอียดเป็น Full HD Plus นะครับเพื่อนๆก็ถือว่ารายละเอียดเนี่ย ก็ดีครับก็ดีแต่ว่าตัวแบบ ตัวแสงหน้าจอเนี่ยผมว่าเพื่อนๆต้องปรับให้มันแบบเร่งเยอะๆหน่อยแล้วกันเนาะมันจะได้แบบชัดๆนะครับอันนี้มันอาจจะดูอมมืดเนาะ แต่ว่าจากที่ผมมองตรงนี้มันก็ดูโอเคอยู่ดูเล่นได้อยู่นะครับ ไม่ได้ drop มาก ตอนนี้ผมปรับแสงหน้าจอไว้เนี่ยประมาณนี้นะผมขออนุญาตเร่งขึ้นอีกนิดนึงแล้วกันสักประมาณ80แล้วกัน ถ้า80เนี่ยก็ มีความใสมีความสว่างนะครับ เพราะว่าจอเขาเป็นจอ LCD นะครับเพื่อนๆ เป็นจอ LCD โอ้ได้ระเบิดแล้วเหรอ แต่ว่าเขาได้ความละเอียดมาเป็น Full HD เนาะปกติสมาร์ทโฟนที่ขายใน rate ราคานี้เนี่ยจะเป็นจอ HD Plus นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยได้จอมาเป็น Full HD แล้วยังไม่พอครับมาพร้อมกับ Refresh Rate สูงด้วย 90 Hz ด้วยนะครับ เสียงเวลาวิ่งเวลาอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเบาไปนิดนึงนะต้องใส่หูฟังเล่นนะครับถ้าเกมแนวนี้ คนที่เล่นเป็นประจำเนี่ยเขาก็จะมีหูฟังประจำตัวประจำกายอยู่แล้วใช่ไหมครับตัวนี้ก็แจ็ค 3.5 ยังไม่ได้ตัดออกก็ใช้งานได้เลยนะครับเพื่อนๆแชวบ ซื้อ item ซื้อยาโอ้ยได้แค่นิดเดียวเองเหรอ ยายังก่อนแล้วกันเอากระสุนไว้ก่อนแล้วกัน กระสุน RPG ไว้ก่อนนะค่อยไป ที่อื่นร้านค้าอื่น โหเพื่อนเพื่อนเข้าโพชิงกิเลยครับผมไม่เข้านะเพราะว่าผมเข้าผมรู้ชะตากรรมผมนะ ผมก็จะเลาะๆมาตามนี้แล้วกัน ดูตาเล็กเป็นไงบ้าง ตัวท้องฟ้าสวยครับรายละเอียด เนี่ยครับการที่เขาปรับกราฟิกได้สูงๆเนี่ยมันจะทำให้ตัวเกมมันมี รายละเอียดที่ดีขึ้นเนาะแล้วแบบ frame rate ที่ ultra เนี่ยครับมันมีความลื่นมีความ smooth ครับนี่คือแบบข้อดีของเขาเลยคือสิ่งที่ผมชอบเลยนะครับตัวผมเองเนี่ยชอบเล่น ตัวเกม PUBG Mobile เป็นแบบทุนเดิมอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะเล่นไม่เก่งเนี่ยแต่ว่าเล่นแล้วมันผมว่าภาพสวยๆกราฟิกสวยๆได้ลำโพงคู่เสียงดีๆเนี่ยโอ้โหมันทำให้ feeling ในการเล่นของเราเนี่ยมันฟินมากเลยนะเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงไอ้นี่ให้ดู ดูเสียงนะ เนี่ยครับ มันแบบนะมันมันมากครับ เฮ้ยเป็นไงล่ะ ยิงเรียกแขกยิงเรียกแขก โอ้โหดูระเบิดทิ้งลงมาอย่าโดนเรานะโอ้โอ้โอ้หลบซ้ายหลบขวาหลบแบบดิจิตอลซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย <laughs> กระโดดไปเป็นกบเลยเรา เนี่ยครับภาพรวมก็ประมาณนี้นะความร้อนเป็นยังไงบ้างก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วฝาหลังเริ่มมีความร้อนมาให้เห็นแล้วนะครับเพื่อนๆ ความร้อนเนี่ยเริ่มมาแล้วสำหรับฝาหลังของเขา มีแต่ sniper ผมเอาปืนในนี่ดีกว่า ในเรื่องตัว gyroscope เป็นยังไงบ้าง ผมว่า gyro ทำงานออกมาได้ในระดับหนึ่งนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ปื๊ดป๊าดมากเนี่ยแต่ว่ามีความ โอ้โคตรสายเลยเนาะ มีแต่ตัว ไปกับเพื่อนเราดีกว่าผมว่า gyro เนี่ยมีความหน่วงในระดับหนึ่งนะ จากที่ได้สัมผัสตรงนี้นะครับเพื่อนๆ นะเฮ้ย เพื่อนพาขึ้นฮอแล้วครับอ่ะก็ประมาณนี้เนาะความร้อนมีอุ่นๆมือนะครับผม gyro มีหน่วงอยู่นะครับอาจจะไม่ได้แบบลื่นมากนะครับเพื่อนๆแล้วก็ feeling ในการ touch ดีจอสวยภาพสวยกราฟิกสวยครับผมก็โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่สนใจอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันนะครับ ผมลองเล่นตัวเกม PUBG Mobile บนเจ้า Redmi 12 ให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเวลาในคลิปมันจะยาวจนเกินไปเนาะ ก็ครับผมสิ่งที่ผมชอบนะ ผมชอบตัวภาพตัวกราฟิกสวยครับ ตัวภาพตัวกราฟิกสวย ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้เนี่ยครับ อุ้ย โอ้โห ยิงมาแบบนี้เลยเห็นไหมครับเนี่ย เจโรเนี่ยครับเห็นไหมผมจะขยับมันช้านิดนึงเนาะเนี่ยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลองพิจารณาดูแล้วกันครับไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ